สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเดินหน้าเข้าซองแบบเป็นซองเฉียงนะทางฝั่งซ้ายมือครับเมื่อเราเดินหน้ามาปุ๊บเราเจอสถานการณ์ที่จะต้องนะครับเดินหน้าเข้าซองฝั่งซ้ายมือที่เป็นซองเฉียงนะครับเราจะมีวิธีการกะระยะยังไงนะครับเราจะมีวิธีการดูยังไงนะครับนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับมือใหม่นะครับถ้าดูแล้วจะสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับซึ่งวิธีในการกะระยะก็ง่ายเลยนะครับในการกะระยะให้เราเลี้ยวเข้าไปแล้วอยู่ในซองพอดีเลยนะครับนะครับวิธีการจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมากดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับ ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำในการเดินหน้านะครับเดินหน้าจอดทางฝั่งซ้ายนะครับเลยรถคันสีดำนี้ไปนะเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าไปจอดนะครับวิธีการนะครับในการเดินหน้าเข้าไปเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับ อยากให้เพื่อนๆดูคลิปดีๆนะครับเพราะว่า step มันจะมี2 step นะครับก็คือเราจะมองที่กระจกที่โคนเสา A ก่อนนะครับโคนที่เสา A ปุ๊บเนี่ยมองที่โคนเสา A ปุ๊บแล้วเราก็มามองที่กระจกมองข้างนะครับจะเป็น2 step นะครับสอง step ยังไงครับพี่ตั้มครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับในการเดินหน้าเข้าซองครับนะครับเดินหน้าเข้ามาครับ เดินหน้ามาก่อนนะครับเดินหน้ามาช้าๆครับนะครับ เมื่อเราเดินหน้าเข้ามาปุ๊บนะครับเราจะเข้าซองฝั่งซ้ายมือนะครับเดินหน้ามาช้าๆครับนะครับ step แรกครับให้โคนเสา A เลยนะครับ เลยไฟท้ายนะครับโคนเสา A เลยนะครับแล้วเราเริ่มหมุนพวงมาลัยนะครับ ปุ๊บนะครับเลยแล้วปุ๊บนะครับพอเลยปุ๊บนะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายครับเริ่มหมุนนะหมุนนิดเดียวครับหมุนนิดเดียวนะแล้วดูกระจกมองข้างครับ ดูกระจกมองข้างเลยแล้วค่อยหมุนครับทีนี้หมุนหมดเลยครับหมุนหมดเลยครับหมุนให้หมดเลยครับรถโค้งมาครับโค้งมาปุ๊บนะครับพอรถโค้งมาครับดูด้านข้างดีๆครับนะครับดูด้านข้างดีๆครับ เมื่อรถเรานะครับเริ่มขนานนะครับมีความรู้สึกว่า เริ่มขนานกับด้านข้างแล้วนะครับเราดูนะครับ เราดูช่องก็ได้ครับว่าเราอยู่ในแนวเดียวกันกับช่องด้านหน้าไหมถ้ามีรถจอดเราก็ดูว่ารถที่เขาจอด เราอยู่ในแนวเดียวกันไหมอยู่ในระนาบเดียวกันไหมนะครับถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันปุ๊บนะครับคือล้อตรงครับ คือล้อตรงนะครับคือล้อตรงและขับตรงๆขับตรงๆไปเลยนะครับเมื่อขับตรงๆมาครับปุ๊บนะครับเราก็นะครับดูนะครับให้กระจกมองข้างนะครับตรงกับตัวเรานะครับปุ๊บประมาณกลาง ประมาณตรงกลางของประตูที่เปิดนะครับนับจาก ขอบแนวตั้งเนี่ยขอบฐานกระจกมองข้างเนี่ยนะครับวิ่งมาปุ๊บนะครับจนถึงขอบด้านนี้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับให้กระจกมองข้างของเขาอยู่ตรงกลางของประตูแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับทีนี้นะครับเมื่อจอดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราลงไปดูด้านนอกกันครับว่าเมื่อเราจอดเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงนะไปดูกันครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ เมื่อเรามาจอดนะครับทางฝั่งขวามือก็จะมีช่องว่างประมาณนี้นะครับ เรามาดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือถ้าเรานั่งในรถนะครับ <laughs> จอดเบียดฝั่งนี้ไปหน่อยนะครับ เราจอดเบียดไปหน่อยนึงนะครับ เขาก็จอดเบียดเหมือนกันนะนะครับนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ก็มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีใคร perfect นะครับ จอดก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างในการ เดินหน้านะครับ เดินหน้าเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วเราก็มาจอดด้านข้างเฉียงๆอย่างนี้นะ โดยการใช้นะครับโคนเสา A แล้วก็กระจกมองข้างในการกะระยะนะครับ เมื่อจอดเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้ครับมีช่องว่าง อันนี้ออกจะเบียดหน่อยนะครับ คันด้านข้างเขาก็จอดมาเบียดตรงเส้นหน่อยหนึ่งเราก็จอดเบียดเส้นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในการเดินหน้าเข้าซองนะครับสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ในการกะระยะเราก็ประมาณนี้ครับอ๋อนะครับ เวลาเราจอดรถนะครับ ที่ผมบอกว่ากระจกมองข้างของเขานะครับ ตรงอยู่ตรงกลางกับกระจกของเราใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราจอดนี้นะครับ ด้านหน้าของเราใช่ไหมครับ มันจะอยู่ในแนวเส้นของ คันข้างๆพอดีเลยนะ นี่ครับ มันจะเลยมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีช่องว่างอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะในการจอดครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองรถคันอื่นดูครับ ไปลองจอดรถคันอื่นดูครับ ว่าถ้าเกิดเป็นรถคันอื่นล่ะ เราจะจอดได้ไหมเราจะใช้วิธีนี้ได้ไหม ไปดูกันครับ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกับที่เป็นรถกระบะดูนะครับ ด้านหน้าเป็นรถกระบะนะครับ เราจะลองใช้วิธีนี้ในการกะระยะในการจอดเฉียงด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ เราขับรถนะครับ ทิ้งระยะห่างนะครับ ประมาณจากรถเขาถึงรถเรานี่ประมาณครึ่งคันนะทิ้ง มีระยะห่างนะครับเกือบครึ่งคันนะครับ เราขับรถมาครับนะครับ ขับรถตรงมาก่อนนะครับ แล้วใช้เสา A นะครับ ให้เลยนะครับ เลยไฟท้ายเขานะครับ แล้วเราค่อยเริ่มหมุนพวงมาลัยนะครับ เสา A เลยแล้วนะครับ หมุนพวงมาลัยครับ หมุนไปนิดนึงก่อน รอครับอย่าเพิ่งค้างไว้ก่อนนะค้างไว้นิดนึงครับค้างไว้นิดนึงนะ แล้วให้กระจกมองข้างเลยครับ พอเลยปุ๊บนะครับ หมุนให้หมดเลยครับ หมุนให้หมดเลยครับ รถโค้งมาครับ โค้งมาแล้วนะ รถโค้งมาแล้วนะครับ โค้งมาแล้วนะครับ นะครับ รถโค้งมาแล้วครับผม รอครับ พวงมาลัยผมยังค้างอยู่นะ พวงมาลัยผมยังค้างอยู่นะครับ เรารอครับ ให้รถตั้งตรงกับซองนะครับ รถตั้งตรงกับซอง เราขนานกับรถด้านข้างนะครับ คือล้อตรงครับนะครับ คือล้อตรงนะครับ คือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับ ขับตรงๆมาเลยครับ ขับตรงๆมาเลยนะครับ ขับตรงๆมาปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กระจกมองข้างของเขานะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ให้กระจกมองข้างของเขานะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางของเรากลางประตูของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผม ทีนี้เมื่อจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านนอกนะครับ ว่าจอดแล้วเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ นะครับด้านนอกนะครับ เราวิ่งเข้ามาครับนะครับ เราก็ชิดฝั่งซ้ายนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าซองมันแคบนะครับ ระยะห่างนะครับ จากรถเรากับรถเขาสามารถเปิดประตูได้นะครับ แล้วก็มาดูฝั่งขวาครับ ทีนี้ฝั่งขวาชิดฝั่งนี้ไปหน่อยนึงแต่ก็ถือว่าโอเคครับยังอยู่ในซองอยู่ ถือว่าใช้ได้ครับนะครับในการเข้าซองนะ เพื่อนๆลองนำไปเป็น guideline ดูครับแล้วก็นะครับ กระจกมองข้างของคันที่จอดอยู่ใช่ไหมตรงกับตรงกลางประตูเราใช่ไหมครับ เรามาดูด้านหน้าครับนี่ครับ เส้นของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหน้ารถเราก็จะอยู่ใกล้ๆเส้นที่เขาตีไว้ของคันด้านข้างนะครับ จริงๆเราสามารถเลยมาได้นะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะใกล้หน่อยแต่ก็เราก็เผื่อไว้ครับเผื่อด้านหน้ามีรถมาจอดมีรถกระบะอะไรเขายื่นออกมา เราก็เผื่อไว้ก่อนนะครับมาดูด้านหลังกันครับด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือมีช่องว่างนะครับมีช่องว่างของ รถเรากับรถเขานะครับเราชิดเมื่อกี้ผมชิดฝั่งขวาไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อเปิดประตูทางฝั่งซ้ายแล้ว ถ้าเกิดเจ้าของรถเข้ามาครับจะสามารถเปิดประตูรถได้เพราะว่าเขาจอดชิดฝั่งนี้มากขึ้นไปนะ ผมก็เลยเบี่ยงออกมาให้เขานิดนึงนะครับก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรใช้ได้ครับ ประมาณนี้ก็ยังอยู่ในซองอยู่นะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติดูครับก็ไว้เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับในการเดินหน้าเข้าซองฝั่งซ้ายมือซึ่งเป็นซองเฉียงนะครับวิธีเดินหน้าเข้ามานะครับเราเห็นแล้วว่าเราจะเข้าซองฝั่งซ้ายมือนะครับเดินหน้ามาก่อนครับแตะเบรกช้าๆครับนะครับแตะเบรกช้าๆเมื่อรถเรานะครับถึงท้ายรถนะครับแตะเบรกช้าๆครับดูเสา A ฝั่งซ้ายมือเลยท้ายรถปุ๊บหมุนพวงมาลัยไว้รอสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่ต้องหมุนผมนะหมุนนิดเดียวครับหมุนนิดเดียวหมุนมานิดเดียวแล้วรอจังหวะครับ กระจกมองข้างเลยท้ายรถปุ๊บหมุนหมดเลยครับทีนี้หมุนหมดเลยครับหมุนให้หมดเลยครับพี่ตั้มครับผมสงสัยว่าทำไมเราใช้เสา A เลยแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยล่ะครับมันทำไมเราไม่รอให้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนล่ะนะครับอย่างนี้ครับถ้าเพื่อนๆรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนรถมันจะบานออกไปทางฝั่งขวาทีนี้เราจะคล่อมเส้นแล้วไม่ได้แล้วนะครับถ้าเราหมุนไว้รอนิดนึงตรงโคนเสา A นะครับ มันจะทำให้เรามีระยะห่างจากรถด้านข้างกับรถเรามีระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับถ้าเรารีบหมุนก่อนรถเราก็จะเบียดแต่ถ้าเราหมุนช้ารถมันก็จะห่างออกไปก็จะกลายว่าเราจะไปคล่อมเลนฝั่งขวามือนะครับดังนั้นวิธีการแก้ปัญหานี้ครับซึ่งวิธีนี้โรงเรียนสอนขับรถไม่ได้สอนนะครับผมบอกแล้วว่าอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ถือว่าเพื่อนๆโชคดีมากเลยนะครับนะครับเมื่อนะครับเดี๋ยวผมทวนนะเสา A นะครับเสา A นะครับเลยมาปุ๊บ เลี้ยวซ้ายไปนิดนึง รอ รอนะครับรถขับเคลื่อนช้าๆนะครับรถไหลช้าๆเลยนะ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายเลยปุ๊บเลยแล้วหมุนนะครับหมุนสาวเลยครับหมุนให้หมดนะครับรถจะตีโค้งมาปุ๊บนะครับ รอจังหวะครับรอให้เราขนาน อยู่ในแนวเดียวกันกับซองที่เขาตีไว้ด้านหน้าหรือถ้ามีรถจอดเราก็ดูรถเขาจอดดูซองที่เขาจอดด้านหน้านะครับว่าเราอยู่ในแนวเดียวกันไหมขนานเดียวกันไหมนะครับแล้วก็ดูด้านข้างว่าเราอยู่ในแนวเดียวกันไหมเฉียงเหมือนกันไหมขนานกันไหมนะครับดูครับ แรกๆเพื่อนๆอาจจะยังไม่ชินแรกๆเพื่อนๆอาจจะยังกะไม่ถูกไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ซองอยู่ตรงนี้รถอาจจะเฉบ้างนะครับแต่ขอให้อยู่ในซองถือว่าใช้ได้นะครับอาจจะเฉบ้าง เบี้ยวบ้างไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลนะครับขอให้รถอยู่ในซองเป็นพอนะครับแล้วเมื่อเพื่อนๆทำบ่อยๆเจอสถานการณ์นี้บ่อยๆลองทำเข้าเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้เองนะครับสมองมันจะสั่งเองมันจะมองออกทันทีว่าเฮ้ยตอนนี้ต้องคืนพวงมาลัยแล้วตรงนี้ต้องหมุนเพิ่มนะครับเดี๋ยวมันจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับพอเรารู้ได้ด้วยตัวเองปุ๊บรถเราก็จะตรงและก็จะอยู่ในซองนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลมือใหม่ทำครั้งแรกไม่ได้เป๊ะเวอร์นะครับไม่ได้เป๊ะเข้า 100% นะครับไม่ต้องซีเรียสนะขอให้เข้าไปในซองได้แค่นั้นโอเคแล้วอยู่ในซองตรงซองได้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วต่อมาครับเมื่อเราเดินเข้ารถเข้ามาปุ๊บเราจะหยุดก็ต่อเมื่อนะครับ กระจกมองข้างของเขานะครับอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางของ ประตูบานหน้าเรานะครับ วัดจากนะครับ คนกระจกมองข้างไปถึง เสา B นะครับ ที่พี่ตั้มครับแล้วเสา A เสา B คืออะไรครับงงครับอันไหนเขาเรียกเสา A เสา B ไปดูกันครับอะไรคือเสา A เสา B ครับไปดูกันครับ นะครับเสา A คืออะไรนะครับนี่นะครับนี่คือเสา A นะครับนี่คือเสา A นะครับ เสา A นะเนี่ยเสา A นะครับต่อไปนะครับนี่คือเสา B ครับนะครับเสา B นะครับเสา B ด้านหลังก็จะเป็นเสา C นะครับก็คือไล่ไปเลย A B C นะครับเสา B นะครับดังนั้นนะครับระยะในการกะระยะนะครับจาก คนกระจกมองข้างหรือตรงส่วนนี้นะครับไล่มาปุ๊บนะครับจนถึงเสา B นะครับให้กระจกมองข้างของเขานะครับอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางกระจกของเราอยู่ตรงกลางประตูสินะครับอยู่ตรงกลางประตูนะครับจะ เลยมาหน่อย จะไม่ถึง จะเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยจะขาดนิดขาดหน่อยไม่ต้องไปซีเรียสไม่เป็นประเด็นนะไม่ต้องเปเวอร์นะครับเอาคร่าวๆพอนะในการกะระยะกระจกมองข้างของเขาอยู่ตรงกลางประตูของเราแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นะครับทีนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเสา A เสา B คืออะไรนะครับเราก็นะครับให้กระจกมองข้างนะให้กระจกมองข้างของรถที่จอดอยู่นะครับตรงอยู่ตรงกลางประตูของเรา จะเลยมานิดหน่อยจะไม่ถึงจะห่างนิดห่างหน่อยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเอาคร่าวๆพอนะครับไม่เป็นประเด็นว่าพี่ตั้มครับผม ชอบพี่ตั้มผม FC เลยนะผมต้องมาบรรทัดมากลางครับกี่เซนครับพี่ตั้มว่ามาไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเอาคร่าวๆพอนะครับไม่ต้องแบบจริงจังขนาดนั้นนะครับเอาคร่าวๆกะคร่าวๆพอให้มันอยู่ตรงกลางมันจะเลยนิดเลยหน่อยไม่เป็นไรครับนะนะครับเมื่ออยู่ตรงกลางแล้วปุ๊บ จอดรถใส่เกียร์ P แล้วก็ลงไปทำธุระได้เลยนะครับแต่เมื่อเพื่อนลงไปทำธุระลงไปปุ๊บก็เดินดูรอบคันสักนิดนึงดูว่าเราจอดเบี้ยวไหมดูว่าเราจอดเฉไหมนะครับก็จำไว้นะครับพอเราซื้อของกลับขึ้นมาบนรถเนี่ยนะครับกลับขึ้นมาบนรถเราก็นั่งดูนะครับว่า ไอ้ที่มันเฉียงไอ้ที่มันไม่ตรงเนี่ยหน้ารถเรามันเฉไปทางไหนอะไรไงเราก็จะได้รู้นะครับพอคราวหน้าเรามาจอดอีกทีนึงหรือว่าเราซ้อมมาฝึกทำแบบนี้อีกทีนึงนะครับ เราก็จะกะได้ถูกเราก็จะกะได้แม่นขึ้นนะครับสมองมันจะเกิดการเรียนรู้นะครับแล้วทีนี้เราก็จะจอดได้ตรงซองมากขึ้นนะครับก็ฝากไว้นะครับให้เพื่อนๆเป็นแนวทางในการฝึกนะครับแล้วก็เดินหน้าเข้าซองนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถ้าไม่ฝึกไม่ทำตามก็ไม่ได้นะ แค่รู้แต่ไม่ทำตามก็ไม่เกิดอะไรขึ้นฝากเพื่อนๆไปฝึกนะครับถ้าเพื่อน ชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเดินหน้าเข้าซองนะครับซองซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็การกะระยะการจอดว่าเราต้องจอดช่วงไหนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับง่ายๆเลยครับ2จุดที่เราต้องกะระยะนะครับโคนเสา A แล้วก็กระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ เสา A เลยเตรียมพร้อมหมุนครับหมุนมารอสักหน่อยหนึ่งครับหมุนมารออาจจะครึ่งรอบนะครับประมาณครึ่งรอบนะครับเมื่อกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็ พอกระจกมองข้างเลยนะครับหมุนสุดเลยครับ รอรถตั้งตรงขนานกับซองอย่างเดียวเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้ที่จะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าซองแบบเฉียงนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยตรงไหนอะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรอยากจะแชร์อยากจะบอกกล่าวนะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะบอกเพื่อนๆได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาอ่านนะครับผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆทำยังไงบ้างนะครับนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องครับปรึกษาปัญหากันเรื่องการขับรถนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับมือเก่าก็เข้ามาได้นะครับเข้ามาช่วยน้องๆขับรถนะครับแก้ปัญหาอะไรยังไงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับจอยเข้ามาได้เลยไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ